ให้สะใจ กองทัพไทยตอกหน้าอีกประเทศแบบไม่ไว้หน้า ประกาศล้มโต๊ะประชุม RBC เพราะไม่ทำตาม สี่ ข้อที่ชาติเรายื่นคำขาด วันนี้เราจะมาสรุปชัดๆ ว่างานนี้มีดีอะไร ทำไมไทยถึงต้องกล้าชน และใครได้ประโยชน์จากความเด็ดขาดครั้งนี้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือประกาศสิทธิ์ที่คนไทยหลายคนรอคอย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ฮึ่มบอกเลยว่าเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เมื่อกองทัพภาคที่ สอง หรือทพสองของเรา ออกประกาศที่ทำเอาคนไทยทั้งประเทศ รู้สึกสะใจและภูมิใจไปพร้อมกัน นั่นคือการสั่งล้มโต๊ะครับคุณผู้ฟัง ล้มโต๊ะประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือที่เรียกกันว่า RBC กับภูมิภาคทหารที่ สี่ ของกัมพูชา เลื่อนแบบไม่มีกำหนดไปเลยอ่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การยกเลิกนัดประชุมตามปกติธรรมดานะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ดังที่สุดจากรัฐบาลและกองทัพไทยว่าประเทศไทยจะไม่ทน จะไม่ยอมอดทนกับความไม่จริงใจ และการกระทำที่มันเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยและความปลอดภัยของคนไทยอีกต่อไปแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือ ที่เราต้องล้มโต๊ะเนี่ยก็เพราะว่าทางกัมพูชาแสดงท่าทีที่เรียกว่าขาดความจริงใจแบบสุดๆ คือไม่สามารถส่งแผนปฏิบัติการที่มันชัดเจน จับต้องได้ตามเงื่อนไขหลัก สี่ ข้อที่ฝ่ายไทยเราย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำมาตลอด ดังนั้นการกระทำของทพสองในฐานะคนที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้น ก็คือการตอกย้ำจุดยืนที่แข็งกร้าวของชาติไทยครับ ว่าเราจะปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยเป็นอันดับแรก เป้าหมายคืออะไร ก็คือการบีบให้กัมพูชาต้องยอมรับ และลงมือแก้ไขปัญหาตามที่เราเรียกร้องอย่างจริงจังสักที ซึ่งการตอบโต้ที่เฉียบขาดแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ฟัง มันเกิดขึ้นท่ามกลางความรู้สึกของพี่น้องคนไทยตามแนวชายแดนสุรินทร์ บุรีรัมย์ที่เขาจับตาดูอยู่ตลอด และเขาก็ไม่เชื่อมั่นเลยว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงอะไรที่เคยพูดกันไว้ เพราะงั้นการตัดสินใจของทพสองครั้งนี้ มันเลยเป็นการตอบสนองความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่เลยครับ และเป็นการยืนยันเสียงดัง ๆ ว่า ศักดิ์ศรีของชาติไทยต้องมากกว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่มีหลักประกันอะไรเลย และไอการตอกกลับอย่างเจ็บแสบครั้งนี้มันเป็นยังไง คือวันที่เรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะ เมื่อโฆษกกระทรวงกลาโหม พลเรือตรี สุรสันต์ คงสิริ ออกมาย้ำแบบเปิดเผยเลยว่า เหตุผลหลักๆเลยนะ คือฝ่ายกัมพูชาขาดความจริงใจ โอ้โห ใช้คำนี้เลยนะ แล้วก็ไม่สามารถส่งแผนปฏิบัติการเพื่อถอนอาวุธหนักกำลังพล และที่สำคัญคือแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามที่ไทยร้องขอได้ นี่คือการตำหนิที่รุนแรงและตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าการประชุม RBC เนี่ย มันเป็นกลไกคุยกันระดับพื้นที่ ระหว่างทหารกับทหารเพื่อเลี่ยงการปะทะเพื่อสร้างความร่วมมือ แต่พอฝ่ายไทยตัดสินใจล้มโต๊ะปุ๊บ มันคือการส่งสัญญาณทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากๆว่า เฮ้ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกินกว่าระดับพื้นที่เขาจะคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ มันต้องยกระดับขึ้นไป ไทยเราจะไม่ยอมรับการเจรจาแบบผักชีโรยหน้า หรือตกลงอะไรกันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้ว การเลื่อนประชุมแบบไม่มีกำหนดครั้งนี้ อืม มันมีความหมายลึกซึ้งนะ มันคือการบีบให้ปัญหาที่ค้างคาอยู่เนี่ย ต้องถูกเอาไปคุยกันในเวทีที่สูงขึ้น นั่นก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ซึ่งเป็นระดับรัฐบาลคุยกันเลย เพราะเป็นแบบนี้
แรงกดดันทางการเมืองระดับประเทศมันก็จะถาโถมไปที่กัมพูชาโดยตรง เพราะเรื่องนี้มันจะกลายเป็นวาระของผู้นำประเทศแล้วไงครับ ไม่ใช่แค่ผู้บัญชาการทหารระดับภาคมานั่งคุยกันอีกต่อไป เจ็บไหมล่ะ และที่ฉลาดสุดๆ คืออะไรคุณผู้ฟังรู้ไหม คือการที่กองทัพเราเรียกร้องให้มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนก่อนจะคุยกัน นี่คือสุดยอดกลยุทธ์เลยนะ คือเราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่คุย แต่เราปฏิเสธที่จะคุย ถ้ามันไม่มีหลักประกันว่าจะนำไปสู่การปฏิบัติจริง ๆ การที่กัมพูชาไม่มีแผนเรื่องการปรับกำลัง ไม่มีแผนเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด นี่มันคือการละเลยข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ในประชุม จี บี ซี ครั้งก่อนๆชัดๆเลย มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความจริงใจที่จับต้องได้หรือ Concrete Action Plan เนี่ยคือเงื่อนไขพื้นฐานที่ไทยต้องการ ไม่ใช่แค่มาประชุมพอเป็นพิธี ถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน ไม่เอาแล้วแบบนั้น การกระทำแบบนี้แหละครับ ที่มันให้เหตุผลที่ชอบธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆ แก่ทพสองในการตัดช่องทางการสื่อสารระดับภูมิภาคเป็นการชั่วคราว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่คำขาด สี่ ข้อที่เป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศไทยกันดีกว่า เงื่อนไข สี่ ข้อนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลย้ำชัดเจนเลยนะว่า กัมพูชาต้องทำให้เป็นรูปธรรมก่อน ถึงจะมาคุยเรื่องอื่นกันได้ นี่คือการเปลี่ยนเกมเลยนะคุณผู้ฟัง จากการเจรจาแบบอาลุ่มอล่วยมาเป็นการตั้งมาตรฐานความปลอดภัยและอธิปไตยของชาติไทย ที่ไม่สามารถต่อรองได้อีกต่อไป สี่ คำขาดนี้มีอะไรบ้าง ผมจะไล่ให้ฟังชัดๆเลย ข้อแรก ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน เพื่ออะไร ก็เพื่อป้องกันการคุกคามทางทหาร การยั่วยุตามแนวชายแดนของเราไงครับ ข้อที่ สอง เก็บกู้ทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิด อันนี้สำคัญมากๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพี่น้องคนไทยในพื้นที่ชายแดน และจะได้เปิดทางให้มีการพัฒนาพื้นที่ได้สักที ซึ่งการที่กัมพูชาไม่ส่งแผนเรื่องนี้มา โดยเฉพาะในพื้นที่เร่งด่วน อย่างช่องอานม้า ช่องกลาง ช่องบก และช่องจอม นี่แหละครับคือหลักฐานมัดตัวชั้นดีที่ยืนยันว่าไม่จริงใจ ข้อที่ สาม ปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมข้ามชาติ กัมพูชาต้องช่วยเราจัดการไอ้ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ประเทศตัวเองเป็นฐานมาหลอกคนไทย และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ บริหารจัดการพื้นที่ที่มีปัญหา และแก้ไขปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยของไทย ต้องจัดการให้เด็ดขาดกับคนที่รุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่าทุกข้อมันเกี่ยวกับความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของคนไทยล้วนๆ โดยเฉพาะข้อที่ สาม เรื่องแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ตอนนี้มันถูกยกระดับความสำคัญให้เทียบเท่ากับปัญหาความมั่นคงทางทหารอย่างเรื่องอาวุธหรือทุ่นระเบิดไปแล้วนะ คุณรังสิมันต์ โรมก็ชี้ชัดว่าการปราบสแกมเมอร์เนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยในการแก้ปัญหาความตึงเครียดครั้งนี้ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะเงินของคนไทยเรานี่แหละ เงินมหาศาลที่ถูกหลอกไป เส้นทางเงินมันไหลไปที่กัมพูชาทั้งนั้น การที่ไทยเรายกระดับปัญหานี้ขึ้นมาเป็นเงื่อนไขหลักเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเรากำลังมองความมั่นคงแบบองค์รวมแล้วตรรกะมันง่ายๆเลยครับคุณผู้ฟัง คือเรากำลังชี้ให้เห็นว่าไอ้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่มันทำลายคนไทยทำลายเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันคือภัยคุกคามระดับชาติ ที่ต้องใช้กลไกทั้งทหารและรัฐบาลเข้ามาจัดการ ตราบใดที่กัมพูชายังปล่อยให้มีหม้อข้าวใบนี้ ที่คอยสูบเลือดสูบเนื้อคนไทยอยู่ เราจะไม่มีทางรู้สึกดีกับเขาได้เลย
จริงไหมครับ ดังนั้นการที่เราใช้ความชอบธรรมทางศีลธรรม การต่อสู้กับอาชญากรรมมาเป็นตัวตั้งเนี่ย มันยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้การเจรจาของเรา และสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่เด็ดขาดของเราในสายตาชาวโลกด้วย นี่มันคือการเดินเกมที่ฉลาดมากๆ แล้วไอ้การเรียกร้องแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนสำหรับทุกข้อเนี่ยนะ มันคือกับดักเชิงปฏิบัติการชั้นเซียนเลย เพราะการจะสร้างแผนพวกนี้ได้ มันต้องมีการตัดสินใจทางการเมือง ต้องจัดสรรทรัพยากร มันเรื่องใหญ่นะ พอเขาส่งแผนมาให้เราไม่ได้ตามกำหนดเส้นตาย มันก็กลายเป็นหลักฐานที่เถียงไม่ได้เลยว่า เขาไม่พร้อม หรืออาจจะไม่อยากทำลายแหล่งผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า หืม ความไม่มีแผนนี่แหละครับ คือหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ทบสองเอามาใช้ตอกหน้ายืนยันคำว่าความไม่จริงใจอย่างเป็นทางการ ยุทธศาสตร์ปิดประตูเจรจาของไทยครั้งนี้มันแสดงให้เห็นถึงเอกภาพและความมุ่งมั่นของรัฐบาลและกองทัพเราอย่างชัดเจน คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด ตั้งแต่ระดับนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ไปจนถึงระดับปฏิบัติการอย่างทพสองท่านนายกถึงกับย้ำว่าจะเอาเงื่อนไขสี่ข้อนี้ไปแจ้งให้ผู้นำต่างประเทศอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวกลางรับทราบด้วยซ้ำ นี่คือการส่งสารไปทั่วโลกว่าจุดยืนของไทยชัดเจน ไม่ประนีประนอม จะกลับมาคุยกันได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชาแสดงความจริงใจโดยการส่งแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมมาก่อนเท่านั้น
แล้วมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจล่ะ โอ้โห อันนี้ก็เจ็บ การปิดด่านชายแดนบางส่วนเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกเลยว่ามันคือหลักสากล คือเรารู้เรายอมรับว่าการปิดด่านมันกระทบการค้าชายแดนภาคอีสานที่อุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ตัวเลขความเสียหายเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือนเลยนะคุณผู้ฟัง แต่ไทยเรายอมจ่ายต้นทุนนี้เพื่อแลกกับความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติในระยะยาว นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าความอดทนเชิงยุทธศาสตร์ การยอมเสียรายได้ ห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน มันคือการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นว่าเราจะไม่ยอมอ่อนข้อ และเป็นการตอกย้ำว่าศักดิ์ศรีอธิปไตยและความปลอดภัยของคนไทยมันสำคัญกว่าผลประโยชน์ทางการค้าบางส่วน เป็นการเล็งเป้าไปที่จุดอ่อนทางเศรษฐกิจของอีกฝ่าย กดดันให้เขาต้องกลับไปคิดให้หนักๆถึงผลกระทบจากการไม่ยอมให้ความร่วมมืออย่างจริงจัง สรุปง่ายๆเลยนะคุณผู้ฟัง การตัดสินใจล้มโต๊ะ RBC ของกองทัพภาคที่ สอง ครั้งนี้ มันคือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่เด็ดขาด ฉลาด และได้รับการสนับสนุนจากจุดยืน สี่ ข้อที่ชอบธรรมของรัฐบาล นี่ไม่ใช่การหนีการเจรจา แต่เป็นการปฏิเสธการเจรจาที่มันไม่มีประสิทธิภาพ ที่มีแต่จะทำให้เราเสียเวลาและเสียเปรียบ การกระทำของรัฐบาลและกองทัพไทยในครั้งนี้ มันมอบความรู้สึกเด็ดขาดและภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริง ๆ ครับ ว่าชาติไทยเรามีผู้นำที่กล้าตัดสินใจเพื่อรักษาเกียรติและผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามหรือเอาเปรียบคนไทยได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เรื่องแบบนี้ต้องตามติดกันยาวๆครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ เพราะนี่คือการยืนยันว่าจุดยืนของชาติไทยเราแข็งแกร่ง และการเจรจาต่อจากนี้จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการกระทำที่จริงใจ และต้องมุ่งเน้นความปลอดภัยของคนไทยเป็นสำคัญที่สุดเท่านั้นครับ